ในวันนี้นะคะ KhunTao จะลองมาทำ overnight oats ที่เขาแบบฮิตทำกันเนาะ เวลาเห็นในคลิปสั้นอะไรเงี้ย ทาง Reel หรือว่าทางเอ่อ TikTok นะคะ ก็วันนี้จะใช้แต่กล้วย คือโดยปกติเขาจะมีแบบพวกเบอร์รี่หรือสตรอเบอรี่ต่างๆด้วยนะคะ แต่ใดๆก็ตาม KhunTao ก็คงจะไม่ได้แช่แบบทั้งคืน จะกินช่วงสายเนี่ยแหละ ก็ทำตอนเช้า แล้วก็เดี๋ยวจะแช่ในตู้เย็นไว้แล้วสายๆจะมากินนะคะ เอ่อ เสียงวันนี้ก็แหบแห้ง ไม่ใช่เพราะเพิ่งตื่น แต่ว่าป่วยจ้ะ ไม่สบายนิดหน่อยนะคะ ก็ติดลูกค่ะ จุ๊บลูก จุ๊บลูกเยอะเกินไป ก็ติดจาก เอ่อ มินนามารยัมเนี่ยแหละ คือตอนที่อยู่โรงพยาบาลนะ ลูกก็เริ่มป่วยเล็กๆน้อยๆเนาะ แบบก็จะมีแบบเสียงแหบแห้ง เป็นหวัดอะไรอย่างเงี้ยนะ คัดจมูก ก็ติดกันมา อันนี้ก็จะเป็นโอ๊ตนะคะ เดี๋ยวต้องซื้อแบบกล่องใหม่แล้ว เดี๋ยวไว้คราวหน้านะอินชาเราจะทำไอ้นี่ให้ดู ที่บอกไปว่าทำโจ๊กข้าวโอ๊ตนะคะ คือมันอร่อยมาก จริงๆก็อยากจะกินวันนี้เหมือนกัน แต่ว่า เออ ลองเปลี่ยนอาหารดูบ้างนะ เอาโคกอีกโคกอีก กะจะโชว์ให้มันสวยๆหน่อย ก็อันนี้ไม่ ไม่ ไม่ถึงถ้วยหนึ่งนะคะ ก็น่าจะประมาณครึ่งถ้วยแหละ ไอ้รอยตรงนี้ออกแล้วเลยไม่รู้ว่าแบบครึ่งถ้วยหรือว่าหนึ่งส่วนสี่ อ่ะไม่เป็นไรช่างเถอะ จากนั้นจำไม่ได้เหมือนกันใส่อะไรก่อน ใส่นมนะ ใส่นมไปหน่อยนึง เสียงวันนี้ก็จะแหบแห้งดูซับซ่านิดนึง <laughs> ส่วนนี้เป็นกรีกโยเกิร์ตนะคะ ก็ลองดู กรีกโยเกิร์ตจะมีโปรตีนเยอะว่างั้นเถอะ ก็เลย ก็เหมาะสำหรับคนออกกำลังกายค่ะ แต่จริงๆเนี่ยตั้งแต่ลูกป่วยยังไม่ได้ออกกำลังกายเลยนะ มีแต่เดินขึ้นลงบันไดตอนที่อยู่ เอ่อ อะไรนะ ตอนที่อยู่ อยู่โรงพยาบาลนะคะ พอกลับมาก็ไม่ได้ออกกำลังกายเลย เนื่องจากว่าก็ค่อนข้างยุ่งมีผ้าต้องซักเยอะมากอะไรเงี้ย งานก็ค้างเยอะอะไรเงี้ย ก็ไม่ได้พักผ่อนหรอกค่ะพอกลับมาเนี่ย มันก็ต่อๆกันเนาะ มีแบบวันอีดด้วยอะไรเงี้ย เคลียร์ผ้าด้วย วันหนึ่งนี่แบบซักแบบสามรอบเลยก็ว่าได้ มันมีต้องแบบซักผ้าผ้าห่มอะไรอย่างงี้ด้วยนะคะ เพื่อนๆคงจะไม่คุ้นชินกับเสียง KhunTao นี่ก็ไม่คุ้นชินกับเสียงตัวเองเหมือนกัน เอาล่ะ ก็สดๆไป ต้องอร่อยแน่ๆเลย คือบางที KhunTao ก็แบบกิน มันไม่ใช่โอ๊ต มันเรียกว่าอะไรอะ ไอซีเรียล ไม่ใช่ซีเรียล เขาเรียกว่าอะไร มูสลี่ เออ มูสลี่นะ แล้วก็ใส่นม แล้วก็ใส่กล้วย อร่อยมากเลย ก็เชื่อว่าไอ้ overnight oats ก็น่าจะอร่อยแบบนั้นแหละ ถ้ามีเบอร์รี่ด้วยก็ดีเลยนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้ว เราก็จะเอาไปแช่ตู้เย็นนะคะ แบบนี้ ก็กินง่ายๆค่ะ
เสร็จแล้วนะคะ KhunTao ก็แต่งตัวออกไปยิมค่ะ ก็ออกไปแต่เช้าเลย แล้วก็ให้พ่อละมุดเนี่ยอยู่กับลูกๆนะคะ ก็สลับกันค่ะช่วงนี้
วันนี้นะคะ ก็ลงมาออกกำลังกายหลังจากที่ได้ไม่ได้มานานแล้วเนาะ แต่ว่ามันก็เป็นวันหยุดด้วยค่ะ ยิมเขาก็ปิดทั้งสัปดาห์ ก็เพิ่งจะมาเปิดวันนี้นะคะ ก็เลยลงมา ก็จริงๆก็ไม่แน่ใจว่าเขาจะเปิดหรือเปล่า เพราะว่าเนื่องจากมีเหตุการณ์ไฟไหม้เนาะ แล้วก็เหมือนเขาก็ยังดูแลอาคารอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่สรุปก็คือเปิดนะคะ วันนี้ก็เลยลงมา นี่นะคะ ก็จะเห็นเป็นเท่าๆจากการ เอ่อ ไฟไหม้ในวันนั้นนะคะ ทั้งที่แบบอยู่ห่างไกลเหมือนกันนะ แต่ว่าเถ้ามันก็ยังปลิวมาตรงนี้นะคะ
และด้วยเพราะ KhunTao เนี่ยไปยิมเช้ามากนะคะ ดังนั้นก็ไม่มีคนอยู่เลยค่ะ KhunTao ก็เลยถ่ายบรรยากาศเล็กๆน้อยๆภายในยิมมาให้ดูนะคะ ก็ถ่ายแบบรีบๆค่ะ และพอเดินออกมาจากยิมนะคะ ก็จะเห็นตัวตึกที่ถูกไฟไหม้แบบชัดเจนเลยค่ะ คือทางเจ้าหน้าที่เนี่ยเขาก็ทำที่กั้นไว้นะคะ คือไม่ให้เดินผ่านบริเวณตึกนี้นะคะ อย่าง KhunTao มายิมเนี่ยก็จะต้องเดินอ้อมไปด้านหลังเลยค่ะ ก็จะไกลกว่าปกติค่ะ จากนั้น KhunTao ก็ไม่ได้กลับบ้านทันทีนะคะ ก็ตรงไปที่เนสโต้ค่ะ เพราะว่าอยากจะได้อกไก่แล้วก็เต้าหู้นะคะ เพื่อที่จะไปทำซุปกิมจิในแบบของตัวเองค่ะ
ตอนนี้ก็กลับมาถึงห้องแล้วนะคะ หิวมาก เพราะว่าไม่ได้ทานอะไรก่อนไป เนื่องจากว่าช่วงที่ผ่านมากินเยอะมากก็เลยแบบอยากจะเอาพลังงานเก่าไปใช้นะคะ นี่ก็จะกลับมากินแล้วก็ <laughs> นึกขึ้นได้ว่า เอ๊ะ มันมีอีกอย่างหนึ่งที่บางทีเขาก็ใส่กัน แต่ไม่ใส่ก็ได้ก็คือไอ้เม็ดเชีย ลืมใส่ แต่นี่ก็น่าจะเพียงพอแล้วล่ะค่ะ เดี๋ยวจะทานแล้วนะคะ เราไม่เน้นความอร่อยสุดๆ เราเน้นแบบกินแล้วสดชื่นนะคะ หายหิวก็พอสำหรับมื้อนี้นะ เมนูบ่ายวันนี้นะคะ ที่ KhunTao จะทำก็คือจะทำกินเอง เพราะว่า เอ่อ ทำให้ลูกๆกินแล้ว สามีกินแล้วไปนิดหน่อย เมนูที่จะทำวันนี้ก็คือจะทำเป็น เขาเรียกว่าอะไรอะ ซุปกิมจิเหรอ แต่ก็จะทำในแบบของเรานะ เพราะเราไม่รู้ว่า original เขาทำยังไง คราวก่อน เมื่อสัปดาห์ก่อนลองทำ แล้วมันออกมาอร่อย วันนี้ก็เลยจะทำนะคะ อันนี้ที่ใส่ไปก็คือ อะไรอะ กระเทียมสับ อันนี้ก็เป็นอกไก่นะคะ
คือจัดโปรตีนไปเยอะๆเลยนะคะ ก็เดี๋ยวรอไก่สุกเนาะ เราก็จะทำในแบบของเราเกาหลีเห็นอาจจะขัดใจนะคะ คนเกาหลีเห็นอาจจะขัดใจ จากนั้นนะคะ ก็จะใส่กิมจิลงไป ซื้อมาจากเนสโต้อีกแล้ว ก็ง่ายๆ สีสันสดใสนะคะ จากนั้นเราก็ใส่เต้าหู้ลงไป เต้าหู้ดีมาก อ่ะ อร่อยดี ชอบชอบ แล้วมันก็ถือว่าไม่แพงด้วยนะคะ แพ็คละแบบ ห้าจุดอะไรสักอย่างประมาณ ประมาณหกดอร์ฮัม หรือหกสิบบาทนั่นแหละ ถ้าเทียบเงินไทยก็แพงอยู่เนาะ แต่ก็ไม่รู้ว่าเต้าหู้ที่ไทยเนี่ยราคาเท่าไหร่นะ แต่นี้มันก็ใหญ่อยู่ ห้าร้อยกรัมนะคะ ก็ใส่ไปหมดเลย โปรตีนล้วนๆ ทั้งไก่ทั้งเต้าหู้ แล้ว KhunTao ก็จะ เอ่อ ต้มไปเรื่อยๆเนาะ ให้เต้าหู้มันร้อนอ่ะ แล้วเดี๋ยวก็จะปรุงรสง่ายๆค่ะ ก็จะใส่น้ำปลาแล้วก็พริก อยากกินเผ็ดๆนะคะ พริกผงเนี่ยแหละ พริกป่น อ่า ช่วงเวลานี้เราก็จะใส่พริกลงไป อันนี้จะใส่พริกแคชมีรีนะคะ เราไม่มีพริกเกาหลี เราใช้พริกอินเดีย ซึ่งมันก็แทนได้ เวลา KhunTao ทำกิมจิอะ ทำเองเนาะ ก็จะใช้พริกแคชมีรีเนี่ยแหละ ดีงามมากนะคะ จากนั้นเราก็จะใส่พริก พริกป่นไทยลงไป เราอยากกินเผ็ดๆนะคะ อ่ะ ตอนนี้เราก็จะมาปรุงรสด้วยน้ำปลานะคะ เอาล่ะ เท่านี้ก็เสร็จแล้ว เสียดายไม่มีไอ้ต้นหอมนะ ต้นหอมซอย แซ่บแล้วนะคะ แต่ต้มยำบ้านเรา บ้านเราอร่อยกว่า แต่ KhunTao ก็กินได้ไง เป็นคนกินง่ายค่ะ แล้วเวลากินกับข้าวร้อนๆนะ ฟินมากเลย แล้วก็นี่นะ เต้าหู้ร้อนๆ กัดแล้วลวกปากอะไรเงี้ย โอ้โห แซ่บมากนะคะ เอาล่ะ
วันนี้ในห้องของเรานะคะ ก็มีเด็กเพียงแค่สองคนนั่นก็คือมินนะกับมารยมนะคะ ส่วนตาต้าเนี่ยก็ออกไปเที่ยวข้างนอกกับโอมะกับอับดุลเราะห์มานค่ะ ช่วงสายๆเนี่ยพ่อของอับดุลเราะห์มานกับโอมะเนี่ยก็โทรมาหาพ่อละมุดนะคะ บอกว่าขอพาตาต้าไปเที่ยวข้างนอกด้วยที่คาฟูนะคะ ด้วยความที่วันถัดไปเนี่ยเขากำลังจะย้ายออกแล้ว เขาก็เลยอยากให้เด็กๆได้ใช้เวลาร่วมกัน อีกอย่างหนึ่งเขาก็รักตาต้าด้วยค่ะ จริงๆนี่ก็ไม่ใช่ครั้งแรกที่เขาชวนตาต้าออกไปนะคะ ก็น่าจะเป็นครั้งที่สามได้แหละ ที่ไปกับครอบครัวของเขาเลย และในวันนั้นเนี่ยพ่อแม่ของอับดุลเราะห์มานเนี่ยดูแลตาต้าเป็นอย่างดีเลยค่ะ นอกจากจะพาไปกินอาหาร พาไปเที่ยวไปเล่นแล้วเนี่ยยังซื้อของให้มากมายค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเสื้อรองเท้ากางเกง ร่มแล้วก็ของเล่นนะคะ คือใจดีมากๆเลยค่ะ ตาต้าก็แฮปปี้ไปด้วยเลยนะคะ
ช่วงเย็นๆนะคะ ตาตาก็กลับมาถึงบ้านแล้วค่ะ เมนูอาหารเย็นวันนี้นะคะ KhunTao ก็ทำง่ายๆเลยค่ะ นั่นก็คือข้าวผัดไก่นะคะ คลิป สามสี่ วันนี้นะคะ ระยะเวลาของคลิปเนี่ยก็อาจจะสั้นกว่าปกตินะคะ อันเนื่องมาจากว่า KhunTao เนี่ยก็ไม่ค่อยสบายเท่าไหร่ค่ะ อาจจะเห็นได้ว่า KhunTao ก็ยังทำงานปกติเนี่ยแหละ เสียงก็กลับมาดีบ้างบางครั้ง แต่พอช่วงบ่ายๆอะไรเงี้ย หรือบางครั้งช่วงสายๆ KhunTao จะเหนื่อยแล้วก็ง่วงมาก ก็คือมันต้องนอนนะคะ แล้วก็ยังทานยาอยู่ทุกวันน่ะนะคะ ดังนั้นก็คืออาจจะไม่ได้ถ่ายให้ดูทุกอย่าง แต่ก็ยังทำงานเหมือนเดิมนะ ตากผ้าซักผ้าอะไรเงี้ย เพียงแต่ว่าเราอยากจะรีบๆรีบทำแล้วก็กลับไปพักผ่อนต่อแบบนั้น ทำให้คลิป เอ่อ ในช่วง สามสี่ วันนี้ก็จะสั้นลงกว่าปกตินะคะ สำหรับเพื่อนๆที่ชอบคลิปยาวๆนะคะ ยังไงก็รอให้ KhunTao หายดีก่อนนะ เดี๋ยวจะกลับมาทำคลิปยาวๆแน่นอนค่ะ อินชาอัลลอฮ์ค่ะ